สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP ที่ 29 ในช่วงเทศกาลใหม่ Globetrotters วันนี้มีการ์ดแจมๆเข้ามา on pack เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์คริสเตียโนโรนัลโด กัปตันมาร์ตินโอเดกาสัต90 ซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากได้มากๆ แล้วผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะรับกัปตันคนนี้มาอยู่ในทีมของผมให้ได้นะครับ คิดดูว่าถ้าได้เขามาเนี่ย เราจะได้ใช้เขาอีกนานเล่นร่วมกับฮาวเวิร์ดร่วมกับซาก้าที่เรามีอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นการประสานงานอะไรที่ดีมากๆนะครับ วันนี้ผมมีแพ็คมาเพียบเลยนะครับ เยอะมากๆนะสำหรับวันนี้จริงๆก็ไม่มีของรางวัล Division Level นะผมเปิดไปแล้ว แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะเป็นของรางวัลเลเวลด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเก็บมาจนถึงกุนโดกันแล้วก็คือผมขายนิดเดียวผมจะได้โกนาเต้แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆผมก็ไป grinding มาทั้งในโหมด cup นะครับ friendly ใหม่ One Nation รวมถึง week นี้มันก็มี quest มาให้ทำอีกเพื่อนๆหลายคนน่าจะเก็บเลเวลกันได้จนเยอะแต่ผมไม่ได้สนใจโคนาเต้กุนโดกันหรอกนะผมอยากได้แพ็คจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะแลกโทเค็นด้วยนะครับเผื่อใครมีโทเค็นเยอะๆแล้วยังไม่รู้จะแลกอะไรเดี๋ยววันนี้มาดูลองดูผลประกอบการผมก่อนซิว่าจะเป็นยังไงผมตั้งใจว่าจะแลกแบบ3เหรียญนะน่าจะเป็นซอง 83คูณ20 หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตกันด้วยเดี๋ยวทำแพ็คเปิดกันชุดใหญ่แน่นอนวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นมากนะครับเน้นเป็นการตามล่าแล้วก็ทำทีมกันเลยนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ EP 29 กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูทีมกันหน่อยนะว่าอัปเดตมาเป็นยังไงบ้างหลังจากไม่ได้ลงมาหลาย ๆ วันนะครับ จริง ๆ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะสำหรับทีมผม แต่มีตำแหน่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ เมื่อวาน EA มันได้มี Evolution ใหม่มานะครับเผื่อใครอยากจะ Evo ตามผมมานะ ถ้า Evo เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็น stat 88 นะครับ มันจะเป็น quest ชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอามาร์ตี้ตัวทองไปทำได้แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ อันแรกมันน่าจะชื่อ quest ว่า Phenom อะไรสักอย่างอะที่ Evo ตั้งแต่ตำแหน่งปีกขวา มันเพื่อนๆเข้ามาเจอแล้วพอทำจากตัวทองนั้นเสร็จปุ๊บมันจะได้ playstyle technical ทองมาเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปซ้ำอีกทีหนึ่งที่ quest ที่ชื่อว่า Attacking Apprentice ตรงนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมาร์ตี้จะเป็น stat แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำจนเสร็จเลยนะครับ ก็จะเป็น stat 88 พร้อม technical ทองนะครับ pace 91 shooting 85 passing 78 dribbling 90 physical 77 นะครับ skill 4 weak 4ได้เพิ่ม weak foot มา 1 นะครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งกองหน้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เป็น ST นะครับที่ลงได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้playstyle เป็น Bruiser Trickster Flair บ้างที่ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เทคทอง แล้วก็มันจะมี Advanced Forward Plus Plus ตรงตำแหน่งกองหน้าได้ด้วย แต่ผมก็ตั้งใจว่าจะเล่น LM ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าไม่มี role ก็ช่างมันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ฟรีด้วย จริงๆ มันทำใน quest ของไอ้โรนัลดินโญ่ด้วยนะจริงไอ้ quest ดินโย Magic อันนี้ทำทศซากับมาร์ตี้แบบตึงเลยนะ สามารถทำได้นะครับ แต่มันเสียตังค์ผมก็เลยไม่ได้ทำแต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันไม่เสียผมก็เลยลองนั่นแหละ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิม แล้วก็จะมีเจ้าหนูซาก้านะครับ ตอนนี้ได้อัพเป็น stat 90 แล้วนะ แล้วก็ฮาวเวิร์ดก็ได้อัพเป็น stat 91 แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คืออัพเต็มแล้วนะสำหรับฮาวเวิร์ดนะครับลุ้นอย่างเดียวก็คือจบอันดับ 2 ในกลุ่มก็อาจจะได้playstyle plus แล้วก็ role plus เพิ่มอีกอันนึง นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทำให้ Havertz ตัวนี้มี low plus plus ตรง Advanced Forward ด้วย ซึ่งปกติเราก็ใช้ Advanced Forward อยู่แล้ว อย่างนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพื่อนๆแน่เป็นไง stat 91 แบบนี้ตึงๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันหน่อยซิว่ามันแพ็คเยอะขนาดไหนก่อนจะไปดูกันเดี๋ยวขอไล่พาดู SBC กับObjective นิดนึงนะครับว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ อย่าง week นี้ก็จะมีตัวมาใหม่นะ ก็จะเป็นซาร่านะครับซาร่า Player of the Month นะอยากทำก็ลองจัดกันดูได้นะครับ ซึ่งผมไม่ทำแน่นอนเรามีต้องบีซาก้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นานี่อยู่ไหนนะนี่ End of Era นานี่สัต90เจมี่คาราเกอร์นี่ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่จะมาเพิ่มนะแพ็ค base icon upgrade ถ้าเปิดแพ็คไปแล้วอยากจะมาลองลุ้นดูก็ลุ้นได้ ประมาณนี้จริงๆมันจะมีแคมเปญด้วยแต่ผมเปิดเล่นกับเพื่อนๆใน stream เมื่อวานไปแล้วไม่ได้ได้อะไรนะครับ quest ที่ผมทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยในหัวข้อตรง World Tour ตรงนี้นะใส่นักเตะอาร์เจนตินาตัวหนึ่งเล่นให้จบ 20 เกม Squad Battle Division Level นะแล้วก็จะมี quest One Nation นะครับเล่นโหมดครับเนี่ยในกดสามเหลี่ยมไปนะครับจัดทีม full ทีมชาติตามที่เขาต้องการนะมีเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษนะครับทำหมดหมดแล้วได้เยอะครับ ถ้าอย่างทำเยอรมันกับอิตาลีเนี่ยทำแค่อย่างละ 5 win ก็ได้ 5,000 XP แล้วครับ แล้วถ้าเอาตรงฝรั่งเศสตรงนี้อีกได้ประมาณ 4,000 กว่านะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปบ้างแล้วนะ แล้วก็ไอ้ตรงที่ใส่ 1 ตัวเนี่ยผมมีสถิติอยู่แล้วไง ผมก็ปั่น quest ระหว่าง Evo Marty มา ซึ่งก็ช่วยเลเวลได้เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็อย่าง week นี้ก็จะมี quest อย่างแพ็ค PP อันนี้นะครับ Globetrotters Campaign Guarantee Rating ไม่เกิน 87 แล้วก็มีได้ XP ได้แพ็คตรงนี้ด้วย ผมก็ไปทำมาแล้วนะ ส่วนใหญ่นี้จะเล่นกับ Squad Battle หมดเลยนะครับใส่นักเตะโปรตุเกสอาร์เจนตินาแล้วก็มีนักเตะฝรั่งเศสทำประตู นั่นเองนะครับเพื่อนๆ มาเปิดเลย อันแรก Inform ผมเอานะ เอานะ อันนี้เป็นไม่เกิน 87 มันตัวไม่เกิน 87 ของ promo เนี้ยมันดีสุดแค่โจลิงตันมั้ง เออแต่เราไม่ได้ว่ะ งั้นผมเอาตัวนี้ละกันนะครับแอดวินคูล่าแล้วก็มีโหมด cup ด้วยนะ Evo Elite ตรงนี้นะครับ เล่นให้ชนะ 12 เกมนะ อันเนี้ยโหมดเนี้ยกดไปเล่นเพื่อนๆต้องจัดนักเตะเป็นการ์ด Evo แล้วก็เรตติ้งทีมไม่เกิน 85 ต่อไปสิ่งที่สำคัญเลยที่เพื่อนๆจะได้เห็นกันก็คือ Level Season นั่นเองนะครับ จริงๆผมเอาไปเปิดเล่นกับเพื่อนๆใน stream ไปบ้างแล้วนะ ที่แรกมันเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าผมทะลุมาเลเวล32 แล้วครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเห็น PP ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 อันแล้วก็มีแพ็คอีก แล้วก็มีกุนโดกันตรงนี้ก็ได้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรับทั้งหมดไปเปิดกันเลยนะ รีบกด X รีบกด O เพื่อนๆ ถ้าอยากเปิดทีเดียว X และ O อันนี้มี 2 ตัวเลือกได้เลยปะได้ 2 ใบเลย อันนี้ถ้าเกิดใครลอดโทนตกชั้นบวก2นะ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ 2 ตัวนี้ นี่คือกะเปิด promo นี้ถ้าเวลตันแล้วก็ไม่มีอะไรทำอีกแล้วอะไรผมเอา promo นี้เลยก็ได้ promo หน้าไม่รู้จะมีนักเตะอาร์เซนอลหรือเปล่า วันนี้เอาก่อนแล้วกัน กัปตันอยู่นี่จะไปหาใคร จะไปหาใคร กัปตันมาแล้วไม่หาได้ไง all in ไปเลย แล้วก็มี cosmetic ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาอีกแล้ว นี่ cosmetic ถ้าจะเปลี่ยนสีการ์ดเดี๋ยวผมถ้าผมอยากเปลี่ยนเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนแบบมาร์ตี้ก็ได้ เพราะว่ามาร์ตี้มันเป็นลายอีโวไม่สวยไง ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นลายยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูอีกที85คูณ3เลเวล31นะครับ แล้วก็เลเวล32 มีกุนโดกันกับ แพ็คนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกกุนโดกันนะทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ไม่ใช้เอามาก่อนแล้วกัน เพราะแพ็คมันก็ไม่ได้การันตีอะไรอะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันเป็นตัวสำรองก็ยังดีครับมีไงรูปเท่ซะด้วยนะ ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวใช้งานแน่นอนนะครับเผื่ออาจจะดีกว่าตัวที่ผมมีอยู่ก็ได้นะมี low box to box ด้วยนะ stat เกิน 86 ช่อง skill 4 weak 4 first touch ทอง trade ส่งทะลุช่องก็มี ping pass ที่เราก็ใช้บ่อยตะกี้ตะกะจิ้งจอกอะไรพวกนี้อีกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่ดีแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเลือกตัวนี้มาเล่นกันนะ แต่ถ้าใครไม่ใช้จริงๆอยากจะย่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเท่ากับว่า PP ทั้งหมดผมมีอยู่ 11 อันนะครับ ซึ่งอันเป็นอันแบบตึงๆด้วยนะ สตาร์ทจาก 84 คืออันที่ห่วยที่สุด และอันที่โหดที่สุดที่ผมมีในวันนี้คือ 87 1 ใน 2 แล้วก็ 86 1 ใน 4 อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย 85 86 ตรงนี้เพียบเลย เดี๋ยวไล่เปิดจากอันที่น้อยที่สุดแล้วก็ไล่ไปเลยแล้วกันนะนะครับ บูเปาโลมาดิโอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> แก ขอบคุณจริงๆ โอ้โห84 มันไม่ใช่เป็นแพ็คการันตีนะเนี่ย นี่ไม่ใช่แพ็คการันตีไม่ใช่หรอ EA ทำไมออก3ตัวอย่างนี้ล่ะเพื่อน น่ารักเกินทำไมไม่เอากูเอาได้กายมาได้ไหมมัดรวมมาเลย โอ้เอ้ยจริงๆเฮ้ยอันแรกก็มาเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยเย ซาวินโญ่จากแมนซิตี้ตัวนี้แพงอยู่นะประมาณแสนกว่าๆเลยนะครับ ประมาณ แสนเท่าไหร่เนี่ย130,000 <laughs> เฮ้ยนายไม่ต้องมายุ่งมาร์ตี้ผมเขาจองที่แล้วนี่มันมาแย่งมาร์ตี้โดยตรงเลยนะเนี่ย ตายแล้วผมอุตส่าห์อีโวมาร์ตี้อยู่ซึ่งกลางก็ดูโหดมากๆเลยนะเพื่อนๆเป็นปีกซ้ายขาซ้ายด้วยซึ่งผมชอบนะผมชอบเอาปีกซ้ายขาซ้ายมันเล่นง่ายมากเหมือนตอนเล่นลาฟินยามี low inside forward pass แบบฝั่งซ้ายด้วยนะแต่จริงๆผมว่าน่าตั้ง winger มากกว่า แล้วมัน boost chem ด้วยไง boost chem วัยรุ่นพรีเมียร์ด้วยนะอย่าลืมว่ามัน boost โหดอยู่เหมือนกัน อันที่สอง มันเอาไปออกเมื่อกี้หมดแล้วไงอันนี้เราไม่มีมึงแยกๆมาก็ได้ อันต่อไป84 1 ใน 5 84 86โอ้ โหเร็วจังช้ากว่านี้หน่อยได้ไหมเพื่อนดูไม่ทันวะ เร็วเหลือเกินอ่ะผมกดเองบ้างดีกว่า85 1 ใน 2อู้ โอ้ เอฟเฟกต์ใหญ่จัง อีกอันหนึ่ง อันที่6 please โอ้ยโหลดใหญ่นะมึง มันโหลด โอ้โห มันโหลดอีกแล้วอ่ะ มันโหลดมาเหมือนจะมี promo เพื่อนๆ ขอเจ็บๆหน่อยนะ85 1ใน 4 please โอ้ยโหลดใหญ่ rate ดีจริงๆ โอ้ไม่เพื่อน please โอ้โห แม่งเอ้ยโอเดการอยู่ข้างหลัง อันนี้ 85 1ใน 5 เลยนะเพื่อนๆ ซึ่งเวลาเล่น Division Rival กับ FUT Champ ยังไม่ได้ PVP rate สูงขนาดนี้เลยนะ ที่ผมเล่นปกติผมไม่ได้เล่น rank สูงมากอะซึ่งถือว่าเป็นอันที่แบบได้ลุ้นแบบตัวเจ็บๆมากเลยนะ ความเป็นจริงแล้วอะ เฮ้ยดีกว่านี้อะเพื่อน ไม่ โอ้โห มึงหลอกกูปะเนี่ย ใช้โชคชะตามันนำพาไปถ้าคนมันจะได้มันก็ได้อย่างไรเพื่อนๆ ผมจะเริ่มจากอันกลางก่อนแล้วกันนะ ขวา เฮ้ย8 6 1ใน 3เพื่อนเร็ว ไม่ โอ้โห กูถามจริง มันจะไม่ให้ผมได้จริงๆกับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็น 86 1ใน 4เลยนะ รีวิวแม่งให้หมดไปเหอะ ถ้าจะเกลือมึงไม่ต้องลีลา จะไม่ต้องมานั่งกดเองให้เหนื่อย จอยก็พังในช่วงนี้ โอ้ จริงๆเลยอันสุดท้ายนะเย่87 1ใน 2เพื่อนไม่เอา ไม่เอา โอ้โห มันให้แต่การ์ดย่อยอะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย จริงๆก็ยังมีซาวินโญ่เชื่อไว้แต่ผมไม่ดีใจเลยอะ <laughs> ผมเอาตัวอื่นไม่ได้ เอาโจลิงตันมาดีกว่า ผมอยากได้โจลิงตันมากกว่าเพราะผมไม่ได้ขาดปีกไง เอาโจลิงตันไหมผมมันดีจะกว่าเดลิกอะไรอย่างเงี้ยเดลิกก็ไม่ได้ขาดหรอ 85 คูณ 3ไม่มี promo นะครับ มาเป็นใครเอ่ยแฮร์รี่เคนแน่ๆเลย ไม่ใช่เขาเป็นเลวานนะ แล้วก็หมดแล้วด้วยนะครับสำหรับ2แพ็ค ก็จริงๆเก็บมาเยอะนะ เห็นเลเวลเนาะว่ามันแบบสุดๆแล้วที่เราจะหาได้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะต้องเป็นการรอเปิดตอนตี 1แล้วก็ guiding หมดครับต่อเพื่อจะเอาแพ็คต่อนะ ตอนนี้คือเลเวลอ่ะ ถ้าเก็บต่อจากนี้ไปมันก็มีแพ็คอีก 2 อันที่ผมจะได้ก็คือ86คูณ5กับ87คูณ5นะครับ แล้วก็โคนาเต้ แต่ว่าอย่างต่อไปที่ผมจะเปิดเนี่ยก็ต้องเป็นการแลกโทเค็นอยู่แล้ว ที่เพื่อนๆเก็บมาจากการเล่น Rival เล่นนู่นเล่นนี่นะครับ ก็จะเก็บมาแลก3เหรียญเอา83คูณ30 หรือจะเก็บไปจนถึง6เหรียญเอา85คูณ20 ก็ได้ แต่ตัวผมเองอ่ะผมเปิดอันนี้ไปเล่น2อันแล้วนะไอ้81คูณ15 ผมน่าจะเปิดไป2เหรียญแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ผมเก็บมาได้3เหรียญ เดี๋ยวผมจะแลกอันนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ83คูณ30 ก็เอาการ์ดที่เป็นโทเค็นที่ได้มาจากพวกแพ็คตรงนั้นเราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ จะเอาสีไหนมาย่อยก็ได้นะครับเพื่อนๆ สีแดงนี่ได้มาจาก FUT Champ สีฟ้าจาก Division Rival แล้วก็ สีเขียวๆได้จากสีเหลืองมั้งได้จาก Squad Battle นะครับ ก็เอามาลองแลกกันดูได้นะ แพ็คมันก็ค่อนข้างตึงเลยครับ แต่ว่าจะได้ตัวดีๆไหมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยจริงๆ แต่ผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นซองที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะตอนนี้โดยไม่เสียเงินแล้วนะครับสำหรับโทเค็นซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่เราเล่นปกติแล้วเราก็ได้พวกนี้มาทำให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีแพ็คที่ดีไปเปิดกันอีกเนาะนะครับ ก็เก็บกันมาแลกกันได้เลยนะครับผมว่า 83คูณ30 กับ 85คูณ20 เนี่ย จริงๆจะซัดอันนี้ไปอันนึง แล้วก็เอา 83 2 รอบก็จะกินเหรียญไปทั้งหมด 12 เหรียญแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ครับ โอเค เปิดแล้วนะ กัปตันโอเดการ์ดมาได้แล้ว มาเถอะนะเพื่อน มาเถอะมาเถอะ เดี๋ยวให้เดอะคิงมาเรียกก็ได้อะมาได้แล้วมาตอนนี้แหละจังหวะดีสุดแล้ว ถ้าไม่ออกซองนี้ไม่รู้จะไปออกซองไหนแล้วเร็วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอองลีไม่อองลีหลน มันเลยไม่มี promo เลยเนี่ยมึงอย่าบอกนะว่าไม่มี promo สักตัวนึงอย่ามาหลอกกูนะเพื่อน ผมเลิกเล่นแล้วได้ไหมอ่ะ อย่าบอกเลยได้ไป inform ก็ไม่มีเหรอไม่มีเชี่ยเลยเหรอผมเห็นช่องฝรั่งเปิดการ์ดพิเศษตั้ง10กว่าตัวแบบทางเลยแต่ไม่มีตัวดีๆนะแต่มันยัง inform เยอะอะ inform แบบ5-6ตัวการ์ด promo ห่วยๆ5-6ตัวนี่คือเชี่ยอะไรเนี่ย นี่คืออะไรอะปิดแล้วได้ไหมอะ EP 29อะ มันให้ซาวินโยแล้วมันไม่ให้อย่างอื่นเลยเพื่อนๆหนักไปปะอย่างนี้เราจะเอาการ์ดไปทำอะไรดีครับเนี่ยอย่างนี้สิ่งที่ผมควรทำคืออะไรเหรอครับก็คือการเก็บแพ็คหาต่อตอนนี้ card fodder นี่คือแน่นแบบเต็มกระเป๋าเลยนะครับ ถ้าผมเล่นอีก4เกมเนี่ยผมจะได้ XP อีก 2,500 นะครับ 2,500 จะช่วยให้ผมถึงเลเวลเท่าไหร่เอ่ย อู้ผมจะได้แพ็ค87คูณ5กับ86คูณ5หลังจากเล่น Division Rival หรือ FUT Champ จบอีก4เกมอย่างนั้นเหรอผมเล่น Rival ดีกว่าซึ่ง FUT Champ week นี้ผมก็กล่าวว่าจะไม่เล่นเหมือนกันนะผมขี้เกียจนะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยเพื่อนๆก็สนุกสนานขำๆกันไปแล้วกันเดี๋ยวเอามาร์ตี้ไป EVO ต่อด้วยนะครับตอนนี้ผม EVO ถึงไหนแล้วนะเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วแพ็คก็เปิดอีกชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเล่นให้จบอีก1ตาแล้วก็เดี๋ยวเล่นให้จบอีก3ตาชนะ2ตาในเลเวล2แล้วก็เลเวลสุดท้ายชนะอีก6ตาเลยเหรอโหเยอะจัง6ตาแล้วก็ทำประตู5ลูกนะครับจนกว่ามาร์ตี้จะ EVO เสร็จนะส่วนทีมที่จะเล่นก็เดี๋ยวใส่นักเตะอาร์เจนตินาไปในรูปมัน bug อีกแล้วเนี่ยไม่มีรูป dynamic เท่ๆเลยเนี่ยมัน bug ก็เป็นรูปหน้าตรงหมดเลยผมเหลือจะเชื่อกับ EA จริงๆนะแล้วก็ ใส่ซาเนติไปนะครับแล้วก็เล่น 4-4-2 เหมือนเดิม แต่จริงๆผมก็แอบเบื่ออาดาม่าเหมือนกันอ่ะผมรู้แล้วผมทำไงดีผมไม่เบื่อ เดี๋ยวผมเอา อาดาม่าออกดีกว่า ซื้อโอเดกาตัวทองมาเล่นก่อนแล้วกันตอนเนี้ยไม่มีได้ตัวใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันเหมาะกับทีมผมขนาดไหน เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มัน perfect เลยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันลงตัวกับทีมผมขนาดไหนกัปตันคนเนี้ยไม่มีใครที่เหมาะสมจะได้เท่าผมแล้วเพราะว่าผมเล่นโอเดกามาเป็น พันเกมแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วซีรีส์กัปตันโอเดกา RTG ใครไม่เคยดู RTG ผมปีที่แล้วเนี่ยผมใช้โอเดกาอยู่พันกว่าเกมอ่ะเพื่อน ไม่มีใครเหมาะจะได้โอเดกาเท่าผมแล้วเฮียมึงให้กูเหอะมันก็ไม่ให้สักทีเนี่ย โอ้โหจริงๆนะเดี๋ยวเราตั้งแบบนี้ไปนะครับมาร์ตี้ผมจะตั้งเป็น winger นะครับส่วนซาก้าเป็น inside โอเดกาตั้ง playmaker ทามา box to box โจจินโจตั้ง holding นะครับฮาวเวิร์ดตั้ง advance นะคู่หลัง defender คู่แบ็กฟูลแบ็กประตู sweeper นะครับแล้วก็ตรงนี้เล่น 4-4-1-1 midfield build up style วันนี้ผมเล่นเคาน์เตอร์นะครับถ้าใครอยากลองปรับก็ปรับตามมาปกติผมใช้ balance นะแต่ช่วงนี้ชอบเล่นเคาน์เตอร์มันๆดี มันต่อบอลกันปึ๊กปักปึ๊กปักดีติกิตะกะนะครับ ก็สนใจก็ลองตามๆกันมาแล้วกันนะ มาลุยกันเลยครับเพื่อนๆ เล่นกันละ อัปเดตนี่คือกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็รีบกดออกมาเลยจ้า มีมาเลสตัวเดียวเหงาเงา
Action from the Division
เปิดแพ็คก็เกลือ แต่มีอีก2แพ็คชุดใหญ่อยู่นะเพื่อนๆที่รอผมอยู่ จากเลเวล33 แล้วก็ 34 ก่อนที่จะได้โคนาเต้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะช่วยอะไรเราไหม เดี๋ยวให้ดูเลยว่าโอเดกะมันเหมาะกับทีมผมขนาดไหน ตัวทองเนี่ยก็พอ
Strikers up front who look to provide the goals.
แล้วโอเดกะตัวนั้นมัน skill move ไอ weak foot เป็น4ดาวด้วยไง แล้วค่า pace 80 แล้วอะ
Thibaut Courtois
เร็วจีเลยอะบอกเลย
Ferland Mendy plays with
ตัวเก่าวิ่งแค่70ต้นๆเองเพิ่มมาเยอะอยู่
Bukayo.
อู้
Not out of the woods yet.
แต่ว่า stat อันอื่นอะเพิ่มน้อยนะ เอาจริงก็ถือว่าเพิ่มน้อยอยู่ถ้าไม่ได้นับว่าค่า pace อะแต่ว่าเราชอบงี้ก็แค่นั้นแหละ
Early goal there, but it was a
แต่ถามว่า700,000จะคุ้มไหมผมว่ายังนะ
Well, on the back of
<laughs> ราคาถือว่าแพงพอสมควรเลยถ้าจะเก็บเงินซื้อ
the ball and create.
โอ้ยของใครอ่ะ
Oh, might be. And a goal it is!
น้องบีเอาก่อนเลย นี่โอเดกา assist มาให้เพราะผมไม่ทันมอง <laughs> น้องบียิงแล้วเว้ยสัตว์90แล้วด้วยนะครับ
The wherewithal to square the game.
ไม่มีใครอยากได้โอเดกาเท่าผมแล้วจริงๆที่เนี่ย มันก็ไม่ให้ผมนะ
Physical strength
อ่ะ
to shield it.
แต่ยังมีเวลาอีกหลายวันครับเพื่อนๆผมเพิ่งมาเล่นวันไอซีรีส์เนี้ยวันแรกเองของเทศกาลนี้นะครับโอเดกาก็จะออกแพ็คก็เราจะได้เปิดของรางวัล Division Rival อีกรอบหนึ่งด้วยครับ เพราะว่ามันอยู่ถึงวันศุกร์ใช่ไหม ก็ยังทันอีกเซตหนึ่งหรือว่าแพ็ค loop ที่จะมาต่อจากนี้ในการหาต่อ เราก็อาจจะไม่ได้ได้ตั้งแต่วันแรกก็ได้ครับ แต่ว่าการมันอยู่สัปดาห์หนึ่งก็อาจจะไปได้วันสุดท้ายก็ได้ หรือบางคนอาจจะไปได้นาทีสุดท้ายก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมล่ะ แต่ผมกลัวว่าจะไปได้ตัวอื่นนะเดอย่างไอซาวินโยอ่ะเอ้ยผมลืมซาวินโยไปเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ลงหรอกเพื่อนซาวินโยอยู่ในคลังไปนั่นแหละสถานะรอย่อย
Well, not great on the accuracy. Goal kick here.
พี่ยิงระบายอารมณ์เหรอ จะพยายามนะ เดี๋ยวลองดู
Lewandowski.
อุ้ยจุดโทษชิบหายกาเบรียลไม่
That is a spot kick.
เสียจุดโทษให้เขาเฉย
And now to level the game.
วู้ฮู้ฮู
Penalty save.
้ เอ๊ะผมว่ามาร์ตี้ถ้ามี playstyle technical ทองก็ดีนะ เพราะปีที่แล้วที่มันเป็นการ SBC Winter ถ้าใครเล่นภาคที่แล้วจะจำได้มันก็มี playstyle technical แบบนี้แหละ ผมก็ทำมาเหมือนกันตอนปีที่แล้วมาร์ตี้มันมาเป็น SBC
Piece of defending to
ก็คือแบบ เลี้ยงมาบนน้ำกันแบบเพลินๆเดี๋ยวผมจะลองดูนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยตึงอ่ะ มันยังอีโวไม่เสร็จ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่เท่ากับว่าถ้าเกิดหมด promo นี้ผมก็เวลตันแล้วอะดิ คือผมได้โคนาเต้แน่ๆแหละ น่าจะไม่เกิน <laughs> วันสองวันนี้หรอกได้ละ
Good juniors move.
แต่ว่าถ้าได้มาเดี๋ยวก็คงเอาไปเล่นแหละเอ้ยจริงผมลืมกุนโดกันไปด้วยนะเนี่ยทำไมผมไม่เอากุนโดกันมาลองวะ ลืมกุนโดกันไปได้ยังไงเนี่ย ถามว่าเสมอใหญ่ไหมก็ไม่เท่าแพ้แน่นอนนะอู้ ตาก้า อุ้ยสวยๆเลยครับลูกนี้ Arsenal Connection
Real chance. And there it is! 3 goals in front.
ไอ้มาร์ตี้ทำได้ดีว่ะ
Performance.
ไอ้มาร์ตี้เล่นดีว่ะเมื่อกี้เห็นโอเดกาเชื่อมหรือยัง โอ้โห
Just look at how quick they
โอเดกาฮาแวนมาร์ตี้สวยงามจริงๆ
gets onto it, he just smashes it past the keeper with
นี่เพื่อนๆเห็นหรือยังว่ามันเหมาะกับทีมผมขนาดไหนนั่นแหละโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบนะครับผมได้ไปปั๊ม quest ใน Squad Battle มาอีก3เกมนะครับเพื่อให้ได้ของรางวัลตรงนี้นะครับก็คือแพ็ค 86x5 กับ 87x5 ซึ่งเป็นซองที่เดือดมากๆน่าจะเป็นซองซองหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ผมได้เปิดมาในภาคนี้ได้เลยนะ 86x5 นี่ผมแทบไม่เคยเปิดเลยอะนะครับเลเวล34 แล้วก็เลเวล33 นะครับก่อนที่จะได้โคนาเต้อีกแค่300 EXP เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวรับซองแพ็ค2อันนี้ไปเปิดทิ้งท้าย EP นี้กันเลยครับผมตั้งใจว่าจะไม่เล่นแล้วนะวันนี้ถ้ามันไม่ได้ตัวดีๆอะไรอ่ะถ้าเกิดได้ตัวดีๆผมอาจจะอยากเล่นก็ได้ไงแต่ตอนนี้มันแบบมันไม่มีอะไรเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะแต่วินโยผมก็ยังไม่ดีใจนะก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า2ซองนี้จะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับถ้าออกไม่ดีผมขอเท่านี้เลยแล้วกันสำหรับ EP 29 นะครับเพื่อนๆลุยเลย 86x5 ไม่มี promo 86x5 ขอบคุณ ประตูเบลเยียมลาลิก้านะครับ น่าจะ stat 90 เลยนะเพื่อนๆ ซึ่ง rate ถือว่าสูงมากๆนะครับ ตัวด้านหน้าเป็น 88 นะครับ มี promo ไหมอ่ะ คือถ้ามี promo มันน่าจะออกข้างหน้าแหละนะครับ นี่ก็จะมี 87 87 88 2 ตัวแล้วก็ 89 ไม่ใช่ 90 90 มันตัวที่เป็นตัว top ที่ผมมีอยู่ ซึ่ง rate การก็คือช่วยเอาไปทำไอคอนทำตัวแพงๆได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยากได้แบบนี้ 87x5 ล่ะ ถ้าอันนี้ไม่มีตัวดีๆ ผมก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนแล้วนะครับ โทเค็นผมก็แลกไปแล้ว EA ได้โปรดเถอะ ไอโปรด ไม่เอานะ เพื่อนไม่เอาแล้ว การ์ดทองกูมีเยอะแล้วกูไม่เอาแล้วได้ไหม อะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อน <laughs> ทุกคนเห็นซองแพ็คที่ผมได้เปิดไปในวันนี้แล้วใช่ไหมแล้วทุกคนนะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมขอบอกเลยนะว่าผมทำเต็มที่แล้วครับ ผม grinding level อย่างหนักหน่วงผมใช้เวลากับการทำทีมนี้มากๆนะ ผมไม่ได้อยากให้มันออกเป็นแบบนี้เลย เรื่องดีๆยังได้ซาลิบาตัวทองมา ซึ่งมันเฮ้ย เพื่อนเราไม่ได้อยากได้แล้ว ไอตอน promo ที่แล้วมันออนเป็นทันเดอร์กับใหม่มา ตอนนี้ซาลิบาตัวทองนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก28,000เท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างเงี้ยผมเก็บซาลิบาไว้อยู่แล้วแต่ตัวอื่นคือไม่ได้อะไรเลยอะ ทำ <laughs> ไมเป็นอย่างนี้อะ แล้วถามว่าผมควรทำอะไรต่อหรอ ผมไม่รู้เลยอ่ะเพื่อนๆก็จะมีให้ไปเล่นแหละครับ เพื่อจะเอาแพ็คเพิ่มในโหมดครับต่างๆนะครับ แต่ผมคิดว่า เท่านี้ก่อนละกันสำหรับ EP นี้นะครับ เจอความเกลือนี้ไปชุดใหญ่นะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ถือว่าได้เปิดแล้วกันนะครับ และที่ของผมหลังจากจบ EP 29 ก็เป็นประมาณนี้นะ ผมเอากุนโดกันตัวที่ได้มาใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้ซาลิบามาอีกตัวหนึ่งเนาะก็ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้เงาๆยาวๆไปนะครับ นี่ซาลิบามาแล้วนะ จริงๆโอเดกานะก็ใส่ไว้อยู่นะไอ้มูนอตรงนี้ที่เราได้มานะครับ การ์ดย่อยค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่ผมตัดสินใจไม่ได้นะว่าผมจะเอาการ์ดไปทำอะไรดี ไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ ยังไงอย่าลืมไป grinding level แล้วก็เปิดแพ็คให้เต็มที่ได้เลยนะครับสำหรับช่วงเทศกาลนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวที่อยากได้กันนะ แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนเราตาม EP หน้าด้วย เดี๋ยวยังไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับเราต้องตามหากัปตันโอเดกาเซต90 มาเข้าทีมให้ได้นะครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ